นางเอามาตามหาหนอนตัวแม่อยู่ในนั้น
อืม
โอ้ มึงกูเพิ่งลูกรู้ว่าลูกกูเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
ตั้งแต่ลงไปตรงนั้นแหละก็เก่งขึ้นมาเก่งเลย
ใช่ขึ้นมาก็เก่งเลย
อืม เหมือนไปฝึกอยู่เป็นเดือนสองสามเดือนเปล่าสองสามวันเอง
ก็ถ้าพี่ตีอยากสู้อะก็มาสู้กับฟางเถอะไอ้เฮียปล่อยพี่บัวไปเถอะแกจะไม่ไหวแล้วแกจะล่อแร่แล้ว
<laughs> ทุกอย่างอยู่ในตัวฟางแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
วุ่นวายเออ วุ่นวายอยู่แต่กับพี่บัวกูอยู่งั้นแหละ เป็นอะไร
มาสู้กันหน่อย
เจ้าฆ่าอาจารย์ ยังมีหน้าใช้กำลังภายในของเขา เจ้าไม่คู่ควร
นี่ ไงล่ะ
ว้าว
เจ้าไม่ต้องยุ่ง
ว้า
สำนัก
มึงมาให้กูจิ้นได้ไง
กู
มึงดูดิเขามาช่วยเมีย
นี้ ข้าจะทวงคืนจากเจ้า
วันนี้จะใช้หัว
เมียมาก
ความรุ่งเรืองของข้า
ตัดคอมันซะ
ว้าว
โอ้
โอ้พี่
อุ้ย
แล้วพี่บัวกูเอาแรงมาจากไหนวะน่ะพิษก็ยังไม่หายโอ้ย
พี่ตีช่วยพี่ตีช่วยอยู่เบื้องหลัง
อืม
โอ้โหพี่บัวกูสู้ตายเลย
เป็นไงล่ะ ที่สองคนนี้ไม่รอดแน่
โอ้โหโคตรโหดอ่ะ โอ้
โอ้ย
มึงคือ
ลุ้นเว้ย
โอ้ย
พี่บัวเก่งมาก
โอ้
โอ้โหคุณพระคุณเจ้า
โห
ซีจีเอยอะไรเอยอลังการเกินพี่
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกูเสียว
รอด สุดสุดสุด
มึงรู้ไหมว่ากูเสียวพี่บัว
สมหน้า โอ้พี่พี่พี่ตี้ลังกาหนูไปด้วยปะเนี่ยเมื่อกี้
โอ
โอ้โห
กูต้องหันดูกับเขาอ่ะ มัน
ชอบ
โอ้ย เอาจริงปะ
สมน้ำหน้า
โอ
ไม่มีวันชนะไม่มีวันชนะ
้
เออ มึงเนี่ยแหละมึงจะตายในดาบเนี่ยแหละ
ว้าว
โหไอเหี้ยพลังแค้นพี่บัวโหดจังวะ
หืม อืม
มึงเหมือนกูเห็นพลังพี่บัวกลับมาเลยว่ะ
ครั้งก่อนไม่น้อย
เฉลยมาไปฟังไม่ใช่ลูกบอกมา
อาจารย์หญิง
อย่าว่าแต่ฟางเลยอีเนี่ยใช่ลูกจริงไหม
เออ
เฮ้ยทำไมเป็นเลือดของ พี่บัว
อาจารย์หญิง ฮะ แท้จริงแล้วพี่บัว
เฮ้ยเป็น เฮ้ย เวน
กรรมการอึ้ง
เลือดพี่บัว
หนอนตัวแม่หายไปทำไมกัน มันหาย